สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆนะคะ กับเมนูกับเมนูผัดปลากระป๋องไข่ต้มยำนะคะ สูตรคีโตกันเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกก็เลยค่ะ ก็เตรียมในส่วนพริกก่อนนะคะ พริกเราจะหั่นในลักษณะที่เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแว่นๆๆๆนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ เพื่อนๆชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ตามด้วยนะคะ หอมแดงซอยค่ะ ซอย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 ให้หมดเลยนะคะ และหลังจากนั้นเรา จะใช้ไข่กันนะคะ โดยที่เราจะใช้ไข่อยู่ที่ประมาณสามฟองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่นมอัลมอนด์ลงไปนะคะ เพื่อได้รสสัมผัสของไข่นะคะ ละมุนลิ้นมากๆนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญค่ะ หลังจากนั้นเราไปตั้งกระทะกันนะคะ เราเอาน้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ หลังจากนั้นเทปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ เทปลากระป๋องทั้งหมดนะนะคะ หนึ่งกระป๋องลงไปค่ะ และตามด้วยไข่ค่ะ ที่ตีไว้นะคะ คนนะคะ ให้ไข่สุกนะคะ ค่อยๆคนอย่างใจเย็นเลยนะคะ คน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 นะคะ อย่างใจเย็นเลยค่ะ ได้ในลักษณะอย่างนี้ บีบมะนาวลงไปเลยจ้า ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ และพริกเมื่อกี้นะคะ รวมถึงต้นหอมซอยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราได้เมนูแบบง่ายๆกันแล้วนะคะ ก็อยากให้ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ขอตัวไปทานก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ